ร้อมจะลุยกันหรือยังพร้อมจะลุยกันมานานแล้วกัละมานานแล้วเหรอ กาละครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงครับภูมิภาคตะวันออกกลางดินแดนที่อยู่แถวแถวระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดินแดนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางเสือผ่านของมาหาอำนาจทางการทหารมาตั้งแต่ยุคดิกดำบั์และเจริญรุ่งเรืองเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกยังคงฝุ่นตลบนะฮะจากผลพวงแห่งสงครามอยู่นะครับก็จําต้องช็อกแดกกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อชาวยิวซึ่งอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ได้ประกาศเอกราชก่อตั้งประเทศอิสราเอลขึ้นมา <rev. S 2> อทอยกลับไปครับที่สงครามโลกครั้งที่2นะครับ World War t โอเคนะฮะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธ์ชาวยิวโดยนาซีเยอรมันจาได้ไหมครับนั่นแหละครับเมื่อสงครามเลิกนะฮะก็เลยมีชาวยิวเป็นจานวนมากนะฮะที่รอดชีวิตมาได้ตัดสินใจเดินทางออกจากยุโรปครับเพราะคิดว่ากรีนเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยหลอนกลับมายังปาเลสไตน์นะครับเหตุท hey, ี่หวยมาตกที่ปาเลสไตน์เนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยหลับตาจิ้มกันนะครับแต่เป็นเพราะชาวยิวมีความเชื่อนะครับว่าดินแดนปาเลสไตน์เป็นดินแดนพันธสัญญาที่ตามพระคัมภีร์ เจ้าได้มอบให้กับชนเผ่าอิสราเอลครับและดินแดนแห่งนี้ชาวยิวมีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะอาศัยอยู่ครับอันที่จริงนะครับชาวยิวเนี่ยก็ทยอยๆยยกลับไปซื้อจับจองที่ทางในปาเลสไตน์กันมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่การย้ายครั้งใหญ่นะที่มากันแบบเยอะๆในสไตล์การอพยพหรือเอ็กซ์เซรเนสเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับปัญหานะครับมันมีอยู่แว่ วา่ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่านะครับมันมีคนอยู่แล้วก็อยู่กันมานมนานแล้วด้วยคนที่อยู่กันตรงนั้นเนี่ยก็คือชาวปาเลสไตน์นะครับซึ่งเป็นอาหรับนั่นเองครับ ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็เป็นอาหรับกันเกือบทั้งนั้นแหละครับยกเว้นอิหร่านครับซึ่งเป็นชาวเปอร์เซียครับเอ่อจะว่าไปเรื่องชนเผ่าต่างๆเนี่ยเอาไว้ว่ากันวันหลังแล้วกันนะครับมันยาวครับทีนี้นะครับพอชาวยิวแห่กันมานะครับประเทศอาหรับรอบๆเนี่ยก็หน่อยดีครับว่าเฮ้ยยูยูเนี่ยพวกเองจะยกกันมาแล้วประกาศตั้งประเทศกันตรงที่พวกข้าอยู่กันเนี่ยนะแล้วมันจะดีหรอวะ ยิ่งนี้แหละครับคุณผู้ชมที่รักของผมครับสงครามนะจึงปะทุข,ขึ้นมาครับโดยชาติอาหรับรอบข้างนําโดยอิบต์ซีเรียจอร์แดนเลบานอนและอิรักนะฮะ <c oughs> ก็เปิดฉากโจมตีประเทศอ,อิสราเอลนะครับในสงครามที่เรียกว่าสงครามอาหรับอิสราเอลในปี1948หรือปีพศ2491หรือราว60กว่าปีที่แล้วครับ แต่ว่านะครับการที่จะทําสงครามถล่มอยู่นะครับโดยมีชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นอาหรับอยู่ในดินแดนนั้นเป็นจํานวนมากเนี่ยนะครับมันก็น่าเป็นห่วงคนปาเลสไตน์ครับว่าจะโดนลูกหลงเป็นอันตรายได้นะครับดังนั้นครับเหล่าพี่เบิ้มอาหรับทั้งหลายนะฮะเขาก็เลยบอกน้องปาเลสนะครับว่าพวกนายอ,อพยพออกมาก่อนเลยนะเดี๋ยวเฮียเนี่ยถล่มมันก่อนถล่มเสร็จปุ๊บบ้านว่างเนี่ยนะพวกนายค่อยกลับเข้าบ้านออกแนวคล้ายๆกับตอนที่เราอพยพหนีน้ําท่วมกันเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วครับ ชาวปาเลสไตน์เจ็ดแสนกว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้อพยพครับมาตั้งหลักรออยู่ที่ประเทศจอดแดนครับเจ็ดแสนกว่าคนนะครับประเทศนี้เขามีนักบาสเก่งๆใช่ไหมฮะทำไมอ่ะไมเคิลจอดแดน <laughs> มียุงบินผ่านเนี่ยมีมีมีแล้วเราพี่เบิ้มอาหรับนะฮะก็รวมตัวกันสหบาทารัฐอิสราเอลแบบประเภทที่ว่ามึงไม่น่ารอดนะครับแต่ด้วยเหตุผลกลใดเราก็ไม่กล้าฟันธงนะครับผมปรากฏว่าเอาไม่ลงครับพี่น้อง จากที่กาจะถล่มอิสราเอลนะครับให้ราบพนาศูนนะครับสุดท้ายครับผลกลายเป็นว่าอียิปต์ครับยึดเอาพื้นที่ส่วนที่เขาเรียกกันว่าชนวนกาซาไว้ได้ครับจอแดนครับยึดส่วนที่เรียกว่าเวสแบงค์ซึ่งไม่ใช่ธนาคารทางที่ตะวันตกนะครับแต่หมายความว่าดินแดนฝั่งตะวันตกของแม่น้ําจอแดนครับคำว่าแบงค์เนี่ยแปลว่าริมฝั่งแม่น้ำนะครับส่วนรัฐอิสราเอลครับสถาปนาพื้นที่ที่เหลือไปจรดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นประเทศอิสราเอลครับแล้วชาวเราทั้งหลายครับก็เปิดการเจรจาสัญญาสงบศึกกัน เซ็ตบครับใ,ในที่สุดในที่สุดเราต้องมีสันติภาพกันสักทีเฮ้ยอ้ยแต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับพี่น้องครับเจ็ดแสนคนที่อบยกออกมาแล้วครับคือเกอร์สิครับกลับไม่ได้ครับสปอคดากะครับจะกลับไงไวะสวยเลยสิครับพี่น้องเจ็ดแสนกว่าคนนะครับที่ติดอยู่ในค่ายผู้อบยบในประเทศจอแดน หนุกนะครับหนีน้าท่วมแค่เดือนเดียวเนี่ยยังจะแย่อยู่แล้วนี่แม่งไม่มีกําหนดกลับอะครับแถมบ้านเรือนที่ดินไร่นาเนี่ยโดนยึดไปหมดอะครับจนกระทั่งถึงปี1964นหะครับหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาสงบศึกกันไปนะครับ15ปีนะครับพี่น้องครับชาวปาเลสไตน์ครับที่ต้องตกเป็นผู้อพยพถาวรก็เลยเหลืออดครับบอกว่าเฮ้ยมันพึ่งใครไม่ได้แล้วอะต้องช่วยตัวเองเข้าใจปะต้องตัดสินใจตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมาครับเรียกว่า PLO อหรือองค์กรปลดปล่อยปาเล,ล,ลสไตน์ขึ้นมาครับซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองและมีกองกําลังติดอาวุธอีกด้วยทั้งนี้นะครับก็เพื่อต่อสู้ให้ชาวปาเลสไตน์ได้กลับเข้าไปอยู่ในดินแดนดงเดิมของตนเองครับการต่อสู้นะครับ <ๆ S 1> ก็เป็นไปได้อย่างหลากหลายเลยนะครับมีการโจมตีอิสราเอลทั้ทงในและนอกประเทศครับมีการยึดสถานทูตจี้เครื่องบินวางระเบิดโฮ้ยบอกได้เลยครับว่าสารพัดธรทมครับทั้งหมดนะครับก็ด้วยความสนับสนุนจากพวกพิบ่มทั้งหลายเนี่ยแหละครับเพราะการโจมตีก็มีฐานที่มั่นมาจากทั้งฉนวนกาซา ซึ่งเป็นดินแดนในความควบคุมของอียิปต์และเวสต์แบงค์ของจอร์แดนครับนี่ยังไม่ถึงเฮสบอลาเลยนะครับเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยใจเย็นนะครับพี่น้องครับเฮสบอลาะกำลังจะมาแล้วนะครับชุบุชุบุต่อไปอีกนิดหนึ่งครับคราวนี้นะครับพอพีเอาอบปวดมากๆเข้าเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยก็ชักทนไม่ไหวครับยื่นคำขาดกับจอร์แดนครับว่าเฮ้ยนี่มันมากไปแล้วนะเว้ยจะมาสปอนเซอร์ผู้ก่อการร้ายไม่เกรงใจกันสักขนาดนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวกูทนไม่ไหวกูจะบุกเข้าไปจัดการเองถึงค่ายอพพยในบ้านมึงเลยนะแด ว่าดังน the ั้นแล้วนะครับก็เตรียมเสี้ยมฟุตเหล็กและปืนปากกาครับจอแดนฟังแล้วสะดุ้งเฮือกครับพี่น้องครับเห็นท่าไม่ค่อยดีครับแถมนับวันนับวันเนี่ยนะครับกลุ่มผู้อพยพปาเลสไตน์ก็แทบจะตั้งประเทศตัวเองเนี่ยนะฮะอยู่ในจอแดนให้รัฐบาลจอแดนปวดหัวกันอยู่แล้วอย่ากันนั้นเลยครับงั้นกูเอาปืนใหญ่เนี่ยยิงไล่มั่งไปเลยดีกว่าครับเฮ้ย จอแดนประกาศสงครามยิงกับอิสราเอลเลยเหรอไม่ใช่จอแดนอะเอาปืนใหญ่อะยิงไล่ไอ้พวกปาเลสไตน์ออกไปไงเอ้าไอ้เหี้ยแล้วพวกปาเลสไตน์ทำไงอะแผ่นรับพี่น้องเพ่นกับบาราบเขาจะอยู่ไอ้ม่งยิงทำไมอะไปในรู้มาแล้วรอแตอ่นั่นไปในรู้ไปในรู้ว่าแต่เราจะเห่นไปไหนดีละครับพี่น้องครับนั่นคือคําถามครับกลับไปอิสราเอลก็ไม่ได้อยู่แล้วจอแดนแม่ก็ยิงไล่กูอยู่เนี่ยมองซ้ายมองขวานี่ไงประเทศเลบานอน <laughs> ประเทศเลบานอนเนี่ยนะครับนนเนี่ยขอโทษมึองจอะเล่นมุกงแง่ไม่ขายเสื้อก้าวแก๊กไปเลยวะฝัดออย่างนี้ไปดูมุกควายแล้วกันเนาะมุกควายเครียดเลยเหรอเออดูกันยังโอ้โหนี่คนที่มีสไตล์ก็ดูกันอะรายการเขาดีจริงนะถูกต้องับคิด เลบานอนนะครับเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อนนะครับและกรุงเบรุตเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงว่าสวยงามและเจริญรุ่งเรืองจนได้สมญานามว่าเป็นปารีสแห่งตะวันออกกลางเลยทีเดียวนะครับเลบานอนนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่แบ่งเป็น2กลุ่มครับก็คือ 1. ชาวคริสต์นิกายมารอรไนท์และ 2. ชาวมุสลิมนิกายซุนนีและชีอาในจํานวนเท่ากันครับ ทีนี้นะครับพอพี่น้องมุสลิมชาวปาเลสไตน์แห่กันมาปุ๊บเนี่ยนะครับชาวครีซก็บอกว่าอย่ามาไปจี่อื่นอย่าชักศึกเข้าบ้านสิครับพี่น้องครับแต่ชาวมุสลิมนะฮะ <c oughs> เขาเห็นต่างครับ <c oughs> เขาบอกว่าเฮ้ย <c oughs> ไม่ได้เวยมุสลิมต้องช่วยกันสิครับถึงจะถูกโอ okay เคป่ะคราวนี้เป็นไงครับ <c oughs> ตีกันเองสิครับพี่น้องครับกลายเป็นสงครามกลางเมืองซะอย่างนั้นน่ะทีนี้ ครับพอ P ี o อาโผล่มานะครับอิสราเอลก็ตามมาจัดการสิครับชาวคริต์ในเลบานอนนะครับก็เข้าข้างอิสราเอลครับซีเรียก็เข้ามาช่วยคนมุสลิมรบครับแล้วสหประชาชาติก็มาดูแลความสงบครับแต่ใครๆก็รู้นะครับว่าลุงแซมมาริกันเนี่ยนะครับสนับสนุนอิสราเอลแบบสุดลิมอยู่แล้วครับกองกําลังสหประชาชาติก็เลยดูไม่ค่อยจะเป็นกลางสักเท่าไหร่ครับอยู่กันไปอยู่กันมาครับก็เกิดมีระเบิดพลีชีพของกองกําลังที่บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้ครับว่าเป็นใครครับไประเบิดกรมทหารนาวิก ยวทินอเมริกันตายไปเกือบ300คนครับเท่านั้นแหละครับประธานาธิบดีเรกแกนเรียกกลับหมดเลยครับอิสราเอลนะครับอยู่ในเลานอนจนกระทั่งปี1983ครับแม่อยู่ไปอยู่มาก็ เหนื่อยครับยึดประเทศทั้งประเทศเนี่ยแม่งไม่ได้ง่ายนะครับแทนประเทศตัวเองเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังมีอะไรต้องทําอีกเยอะทําสงคารามเนี่ยมันเปลืองหน้าดูครับอย่างนั้นเลยครับถอนกําลังออกจากเมืองหลวงแล้วถอยร่นไปทางใต้แล้วยึดพื้นที่15กิโลเมตรจากชายแดนอิสราเอลดีกว่านะครับเฝ้าชายแดนแค่15กิโลเนี่ยเขาเรียกว่า manage able ครับสามารถจัดการได้ คราวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเนี่ยมีใครอยู่ครับอย่าลืมนะครับว่าทุกทที่เนี่ยเขาก็ต้องมีคนที่เขาจับจองพื้นที่นั้นๆอยู่นะครับทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับเป็นที่อยู่ของชาวมุสลิมนิกายชีอะครับแต่เป็นชีอะที่เรียกได้ว่าห่างไกลความเจริญมากครับอยู่หลังเขาครับไกลปืนเที่ยงเลยครับไม่ใช่ชีอะชั้นปกครองที่อยู่ในเมืองนะครับเป็นกลุ่มคนที่อยู่รัฐบาลไม่ค่อยจะให้ความสําคัญเท่าไหร่ครับว่างันเถอะนะครับพอกองทัพอิสราเอลถอยไปยึดเฉพาะตรงนั้นนนน่ะครรัับบบบฐาาลอออกก็ว ีออกจากเมืองหลวงไปซะได้จะอยู่ตรง15กิโลเมตรนั้นเนี่ยก็มันก็อยู่ไปละกันแต่คนที่บ้านตัวเองถูกยึดครองโดยศัตรูเนี่ยเขาจะชอบไหมล่ะครับในเมื่อรัฐบาลกลางไม่มีปัญญาจะช่วยเหลือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับก็คือการพยายามช่วยเหลือตัวเองครับเนี่ยแหละครับที่มาของกองกําลังที่มีชื่อว่าเทสบอลล็อครับโอเคจบกับบ้าน เฮ้ยยังอาล่ะอ๋อโอเคเฮสบอลครับถูกก่อตั้งขึ้นมาฮะโดยชาวมุสลิมนิกายชีอานะครับที่อาศัยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนครับได้รับการฝึกอาวุธและสนับสนุนการปฏิบัติการจากซีเรียและอิหร่านนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ปกครองโดยมุสลิมชีอะเช่นเดียวกันนะครับหลังจากทําสงครามกองโจรนะครับระเบิดพลีชีพไฮแจ็คเครื่องบินและยึดสถานทูตตามที่ต่างๆอย่างยาวนานนะครับจนประเทศตะวันตกทั้งหลายถือว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายอย่างเต็มตัวนะครับในที่สุดครับในปี2000ครับ อสราเอลก็ถอนทหารออกจากตอนใต <resource> ้ของเลบานอนเรียบร้อยโรงเรียนเฮสบล็อกครับถือว่าภารกิจเกือบ20ปีของเฮสบล็อกก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับยังไม่จบ เฮสบอลนะครับได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของชาวเลบานอนเลยก็ว่าได้นะครับและขณะนี้ครับเป็นที่ฮอตฮิตมากขนาดที่ว่าได้เข้าร่วมรัฐบาลผสมของเลบานอนแล้วนะฮะผู้ก่อการร้ายได้เป็นรัฐมนตรีเลยเหรอเฮ้ยแหมมันก็แล้วแต่จะมองนี่บางทีเนี่ยถ้าเกิดชนะเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่ากู้ชาติงาแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าก่อการร้ายก็ได้อะไรเงี้ยมันแล้วแต่จะมองโอ้สมที่ก่อการร้ายก็ชนะได้เหมือนกันใช่ไหมเอ้ยโอ้ยงงไปหมดแล้วว่า เอาเนียเอออย่างน้อยมันก็ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะแม้ว่าภารกิจในส่วนของการขับไล่กองกําลังอิสราเอลนะครับออกจากประเทศได้สําเร็จลงนะครับแต่ภารกิจในการยุบทิ้งประเทศอิสราเอลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจครับที่เฮสบลร์กประกาศเอาไว้ครับความไม่สงบในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ยังคงจะดําเนินต่อไปอีกไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆครับสหรัฐนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของอิสราเอลนะครับทั้งความช่วยเหลือทางการทหารและการเงินนะครับก็ยังจะต้องตกเป็นเป้าของการก่อการร้ายวางระเบิดแบบนนี้กั ต่อไปครับและนั่นครับก็คือที่มาของการออกประกาศเตือนชาวอเมริกันในประเทศไทยให้ระวังการก่อการร้ายดังกล่าวครับนี่กูต้องปูไปถึงสงครามโลกครั้งที่2กว่าจะมาเข้าเฮสบลอ์ได้เลยใช่ไหมเนี่ยครับส่วนอิตาอัทริสนะครับชาลเลบอนสัญชาติสวีเดนชนะฮะที่โดนจับได้ทันควันนะครับแกให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ครับบอกเลยนะครับว่าตำรวจไทยเนี่ยจับแกไปให้ตำรวจรับอิสราเอลสอบสวนครับมอสซานะครับมอสซานะจริงไม่จริงอย่างไรนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับแต่สําหรับใครที่สงสั ว่าทําไมทําไมครับมันต้องมาวุ่นวายทาอะไรในเมืองไทยด้วยแล้วก็คําตอบก็ไม่น่าจะซับซ้อนมากนะครับเพราะประเทศไทยก็เป็นแหล่งที่พักพิงพักผ่อนชั้นดีนะครับให้กับอาชญากรระหว่างประเทศอยู่แล้วครับทั้งพ่อค้าอาวุธนักคมคืนเด็กพ่อค้ายาเสพติดและอื่นๆอีกเป็นหางว่าวเลยทีเดียวครับประเทศเราส่งเสริมการท่องเที่ยวครับใครจะไปใครจะมาสะดวกสะดวกครับยิ้มแยม้มยิ้มสยามรู้จกักไหมไม่เป็นไรปรองดองแฮปปี้ไอเลิฟยูทอมทอมแวร์ยูโกลาสไนน์นะฮอล เพื่อนยากทำไมไม่ใส่ไข่ให้กูด้วยวะขอต้อนรับเข้าสู่จอบขาตื้นประจำวันคราบจบรายการแล้วนี่ว่ะกลับบ้านเลยกองแต่มันมันมันควรจะมีนิดนึงไงเดี๋ยวมันไม่ใช่จอบขาตื้นไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันดิ